เชฟกระทะ
เชฟกระทะทองแดง <laughs> ห้าวัน ห้าวันไปห้าวันโอ้โห ครับสวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ ตอนนี้มาที่ลานองค์ปู่นะครับ เนี่ยครับลานองค์ปู่ อ่ามากับพี่หอมเนาะเพราะว่า พี่หอมมาขอพรให้กับพี่สาว เดี๋ยวเราไปดูกันครับ พี่หอมขอพรให้กับพี่ติ๋วนะครับอยู่ที่เยอรมันเนาะ
เขาบอกว่าแอดจันหอมอ่ะจะไปหาลูกตลอดที่มาไม่ถึงเดือนกลับแล้วนะคะเนาะจะกลับบ้านเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ วันแม่แอดหอมต้องไปกราบแม่นะคะเนาะ วันแม่ก็มี
ก็เดี๋ยว
ค่ะ
อ่าพอพี่หอม
ตัด ค่ะเอ้านมเปรี้ยวมาด้วย
อ่า ขอพรเสร็จ
ค่ะ เราก็จะเดินทาง
อ่านี่ นิกกี้ครับอันนี้นิกกี้
คนนิกกี้เอาละนิกกี้ ไม่ได้หันมองนะคะเขาหล่อเหมือนกันนะคะเนาะเอา
<laughs> จำสับสนแล้ว <laughs> ฮัลโหลเหมือนกันครับเออ
เปรี้ยวนมเปรี้ยวอยู่โน่นนะคะ ใส่ผ้าคอแบบเดียวกันนะคะเนาะ
เออ ใส่ปลอกคอเหมือนกันครับ
อ๋อสวัสดีเจ้า มาจากที่ไหนเอ่ย จำมาประจ
โอ้เอ้า มามาแต่ทางไหนแล้วไม้ประจำ
อ๋อ เออ
โอ้ ขายน้ำบ่
อ๋อที่
โอ้แม่ค้าขายน้ำครับ
ขายน้ำแม่ค้าขายน้ำอันนั้นไอ้หอมจำหน้าไม่ได้นะคะเนาะค่ะ
เพิ่นมาขอพร เพิ่นอันให้น้ำอันถวายน้ำ ได้ค้าขายดีเนาะ
จ้า แอดก็ขอพรองค์ปู่นะคะเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ยนะคะตั้งนะโมก่อน
อืม โอ้ตอนนี้สวยขึ้นเยอะเลย แสดงว่ามีคนมาไหว้นะเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้อยู่สี่ห้าวันเนี่ย มีคนมาไหว้เนาะ คนมาไหว้ ก็จะมีโจ้อยู่เฝ้านะครับโจ้อยู่เฝ้า โจ้อยู่เฝ้านา
ก็เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวให้พี่ต่อ
นะ ไว้ คืนนี้พี่ไม่อยู่พี่จะไปสกลกับพี่หอม อืมพี่จะไปสกลกับพี่หอมนู่นแหละพี่กลับมาวันที่เย็นวันที่เก้าเลยแหละกลับมา อืมจะไปกับพี่หอม
ปล่อยที่ไว้นี่แหละไอ้เปรี้ยวนะ
ขอเปรี้ยวไปด้วย <laughs> อ่าแล้วโจ้อยู่กับใคร นะโจ้อยู่โจ้อยู่กับใคร นะ อยู่กับใคร โอ้คุณเมเดคุณเหน่งเมเดเหรอ โอ้ ทุกคนดูดูครับ ดูบ้านครับบ้าน โอ้โหเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว นะครับ หลังจากที่แอดต่อหายไปสี่ห้าวันเนาะ โอ้โห ว้าว สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรือน เรือนพักของ อ่าอ่ะ เรือนพักของไงนั่นหรือเปล่าอ๋อเป็นเรือนเรือนพักของนางรำหรือเปล่าคุณ คุณเหน่งคุณเหน่งน่าจะอยู่ในรถเนี่ยนะครับเพราะว่าเห็นสตาร์ทรถไว้ เดี๋ยวเราก็ มาแอบดูเนาะ แอบดูช่างเขา ก่อสร้างเนาะ ช่างเขาก่อสร้างอยู่ อ่า มาแอบดูเลยใช้คำว่าแอบเลยนะ อ่า มาแอบส่องนะครับแอบส่อง อันนี้จะทำเป็นอะไรครับช่าง ห้องน้ำโอ้โห ห้องน้ำหรูมากเลย เอฟ ซี หรูมากเลยใช้อิฐโชว์ลายเลยนะครับผม อืม สุดยอดเลยนะครับห้องน้ำ เอาแบบในปั๊มน้ำมันเลยหรือเปล่าพี่ ใช่ไหมเอาแบบในปั๊มปตทเลยเนาะ
มันต้องตกแต่ง
ประมาณนั้นเนาะ อาจจะอาจจะไม่สวยเท่านั้นแต่ว่า อาจจะมีเค้าโครงเหมือนกันเนาะ ก็ต้องใช้งบประมาณพอสมควรเนาะ อ่า เพราะว่า เราทำนี้ก็คือว่า ถือว่าสวยนะ ว่าในระดับหนึ่งเลย สวยมากๆเลย เอานมเปรี้ยวนมเปรี้ยว สำรวจอีกแล้วสำรวจอีกแล้ว
ไม่อยากว่าเรื่องเกี่ยว
อืม <laughs> เอ้าป้านั้นไม่มาเหรอ ที่แกเป็นเชฟเก่าน่ะ นะแกไม่ได้มาเหรอวันนี้ แกพักเหรอครับ อืม พักนะครับคุณป้าที่เป็นเชฟเก่านะครับไม่ได้มาวันนี้ อืม เชฟกระทะทองแดง <laughs> อันแล้วอันนั้นเป็นมันเป็นเป็นห้องอะไรครับนะ เนี่ยที่ก่อไว้ทางโน้นนะ
เป็นห้องพัก
โอ้ห้องพัก เป็นกี่ห้องล่ะครับนะ
ห้องเดียวครับ
ห้องเดียวเนาะ อืม เป็นห้องพักที่แบบว่านอนได้หลายคนเนาะเพราะว่าห้องห้องใหญ่เนาะ ก็เหมือนกับเป็นโรงเป็นบ้านรับรองอะเนาะ อ่า บ้านรับรองแขก แขกใครไปมา ใช้ใช้อิฐทั้งหมดกี่ก้อนนะครับเนี่ย
สั่งมา
สองพันบ่
ทั้งหมดพันกว่า
โอ้
อันนี้ก็น่าจะประมาณเดียวกัน
ประมาณเดียวกันเนาะ ประมาณสองพันกว่าเนาะ นี่ยังจะต้องสั่งเพิ่มอีกนะดูด้วยสายตาแล้ว
ได้เพิ่มอยู่แล้ว
น่าจะได้เพิ่มอยู่
ได้กั้นห้องสองห้อง
อืม นี่ครับ ช่างเขาต้องจับระดับนะครับ ไม่จับระดับไม่ได้เนาะเพราะว่ามัน มันจะไม่ตรง ตรงแนวว่าก่อก่อโชว์ลายนี่พลาดไม่ได้เลยเนาะ
ขั้นแรกครับ
เป็นงานที่ประณีต
ขั้นแรกต้องหาระดับให้ได้
ครับ อืมมันโชว์ลายไง ถ้าผิดพลาดปุ๊บนี่ไปทุบนี่โอ้เสียดายของเลย ผิดพลาดไม่ได้เลย คิดว่าน่าจะประมาณกี่วันจึงจะก่อจึงจะทำเสร็จครับ
ประมาณอาทิตย์ครับรวมหลังคา
หนึ่งอาทิตย์เนาะประมาณหนึ่งอาทิตย์ ช่างบอกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็ถือโอกาสได้มาอัปเดตเนาะเพราะว่า พี่หอมแกมาไหว้ขอพร พี่หอมขึ้นไปรอหรือยังเนาะ โอเคเนาะเราก็อัปเดตแค่นี้ก่อนเนาะ ยังไงเราก็จะ อ่าไป ไปต่อที่ อ่านี่ช่างก็กำลังผสมปูน ผสมปูน ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปต่อที่ ที่ที่ร้านอาหารแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราวับไปที่ร้านอาหารคุณเองสวัสดีครับคุณเอง ครับ เป็นไงเอ้โอ้ผมไม่ได้อยู่สี่ห้าวันนี้ เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย
ห้าวันเองเหรอ
อ่าห้าวัน
นึกว่าไม่เห็นเป็นอาทิตย์
ห้าวันไปห้าวัน
บ้านบอกพี่
เพราะว่าลดลงไง
อ๋อ
เนี่ยปวดขาข้างนี้อยู่
อ๋อลดลง
ใช่รถมอเตอร์ไซค์หลับใน
หลับในขับมอเตอร์ไซค์แล้วไปลงที่ไหนพี่
กัวสูงดอนสวรรค์
อ๋อ
ตรงเนินสะพานนั้นนะเห็นว่า นั่นแหละเนินสะพานนั่นแหละลงจากสะพานขับจากพังโคนมาเข้าเขตวานอนแล้วเนาะ
ครับ
นั่นแหละ
หัวสูงตรงนี้นี่เอง
ใช่ใกล้ถึงบ้านแล้วไง ก็
เอาบ้านพี่ทีซีอยู่ตรงไหน
นี่ บ้านอยู่ในเมืองเลย
ในพังโคนบอก
บ้านอยู่ ไม่อยู่ในสกลเลยในเมืองเลย
อยู่ในสกล
ก็ จะพาพี่หอมแกไปพักอยู่ที่บ้านในเมืองแหละ
อืม
คือก็ตอนตอน ก็ ตอนเย็นก็จะมาพักที่ในเมืองแล้วก็
ครับ
ช่วงที่เราไปก็ ตอนตอนเช้าเช้าแล้วก็จะไปนั่นแหละไป ไปหาลุงนั่นแหละ ไปช่วยลุง
ครับ
แล้วก็ช่วงเย็นเราก็กลับมาพักที่ที่บ้าน
วันนี้ใช่ไหม
ครับ
โอเคไปหาลุงพันธุ์ใช่ไหมวันนี้
ก็ ใช่ใช่ จะไปโคกศรีสุพรรณ
ครับ
พอดีพี่หอมแกก็ไม่มีใครติดรถแกไปแกไปคนเดียว
อืม
ก็เลยขอติดรถไปกับแกช่วยค่าน้ำมันแก
ครับครับ
แกก็
สวัสดีครับพี่
โอเค
จะไปตามยูทูบเบอร์
คุณเหน่งไม่ได้ไปด้วยเหรอ
ถ่ายด้วยเนอะคนจะได้รู้จัก
คุณเหน่งไม่ได้ไปใช่ไหม
เอาเลย ผมติดติดช่าง
ว่า
อ๋อ
ครับ
เขาไม่รู้
อ๋อติดช่างเนาะ สวัสดีครับ อ่าน้องเมดีเนาะ
พี่เองก็จะไปใช่ไหม
ผมติดช่างอยู่แม่หอม
อ๋อทำงานที่บ้านโอเค
ใช่ติดช่างอยู่
อืม
ก็
ป่ะเราวับไปต่อที่ร้านอาหาร
ดีแล้วพี่เน่ง
ครับแม่หอม
ค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวจะไปกินข้าวแต่ร้านตรงที่ประสบอุบัติเหตุ ตรงนั้นเป็นเพื่อนกันเลย
ที่ทีซีมาหลายวันเนี่ยจะลดลง
<laughs>
อ๋อคุณเน่สวัสดีจ้า
จะลดลงเหรอ
ได้เป็นเพื่อนกันเลย
จะเป็นเพื่อนเจ้าของร้านเลยวันไปกินข้าว
ได้ <laughs> เป็นเพื่อนเจ้าของร้านเขาบอกว่าเชิญไปกินข้าว
โอ้โห
บอกคุณมาผ่านมาเมื่อไหร่คุณแวะมากินข้าวที่ร้านผมนะ
กินข้าวได้เลยใช่ไหม
อ่าก็ถือว่าเป็นในวิกฤตก็ยังมีโอกาสอยู่
มีโอกาสอยู่
คือมันเป็น
ก็เลยเอาน้องนมเปรี้ยวไปด้วย
เรื่องดี
ครับ
ครับ
นะนะ
โอเคเนาะเราไปเจอ
พี่จันหอมโชคดีนะ
จ้า
ครับครับ
เดี๋ยวจะไปฉาบปูน
ครับ ครับ
พี่สวัสดีครับ
ก็ เดี๋ยวเราจะว่าไปที่ร้าน
เดี๋ยวกลับมาส่งน้องต่อแล้วถึงจะไปเชียงรายต่อ
เนาะ โอเค
โอ้
ไปพี่หอม
นะนะ
ยาวเลย
ไป เอ่อไปลงขึ้นศาลแล้วก็มาส่งแล้วก็กลับไปเชียงราย
ตอนเย็นตอนเย็น
เออ
ตอนเย็น
ตอนเย็นวันที่ลงขึ้นศาลไม่รู้กี่วันเนาะ
สามวันครับ
สามวันนะเนาะ
สามวัน
เก้าสิบเจ็ด
แต่ อ่านั่นแล้วอันแล้วจันหอมอ่ะพี่หอมอ่ะมีอันไปวันหลังก็ได้เพราะที่ไปกราบแม่ เดี๋ยวจะเอาลำไยมารอบนี้เอารถไปเอง
อืม อืม
หัวขึ้นลำไยขายบอกว่าไว้ให้ต้นหนึ่ง
ครับ
<laughs> เอารถไปลากเอา
ได้
ไปเลยเนอะคุณเอง
เอาไป
ครับ